มากูไลฟ์ละ
เหี้ยมีถุงแล้วอ่ะ
เฮียโชว์สปีดไลฟ์อยู่ด้วยจะมีใครเข้ามาดูกูไหมเนี่ย จื่อกูส่งลิงก์ไม่ให้ กูรู้ว่ามึงอยากดู
เชี่ยผมถือเนื้อวิ่งผ่านตำรวจเลยเมื่อกี้
มากูไลฟ์ละ ไอ้จื่อจื่อเป็นเป็น mod ให้หน่อยดิจื่อ จื่ออยู่ไหมเนี่ย จื่ออยู่เปล่า
เหี้ยสิบวิเอาไงดีวะ ไงดีเวอร์ไงดีเวอร์
เฮียแหลกเลยว่ะ ไอ้เฮียมันแหลกว่ะมันแหลกว่ะ ไม่ stream กับ YouTube แล้วแหลกจัด
เออพลาดลูกค้าสองคนเลยผม
เฮีย stream กับ YouTube มันแหลกว่ะ
Who want green crack bro? Yes sure bro. Purple Express พี่มีป่ะเพจ
หึ
Purple Express
ในตัวไม่มีอ่ะ
ผมไปเช็คบ้านนู้นฮะ
ทำไมตอนนี้มันแหลกว่ะ
พี่ stream อ่ะ
ไม่ เอฟ พี เอส มันแบบ เอฟ พี เอส มันปกติแต่มันแหลกมันแปลกๆตอนน่ะ เหมือนมันบั๊กเคียอะไรสักอย่าง แป๊บนึงนะ
ผมวิ่งกลับมาบ้านทำไมวะ
ใน stream อะไม่แหลกเลย ใน stream แบบไม่มีความแหลกเลยอะ
พี่ นะ bro
ใน stream แบบไม่มีความแหลกเลยอะ มันบั๊กอะไรวะ เป็นที่ overlay เหรอ แป๊บนึงนะ ไม่ใช่ที่ดิด ตอนแรกนึกว่าเป็นที่ดิดแต่ไม่ใช่ละ อืม